วันนี้ก็คือวันสุดท้ายที่เราจะได้อยู่ในจีนแล้วค่ะ เป็นทริปส่งท้ายปีของเราด้วยนะคะ ท่าอากาศยานนานาชาติหงเฉียวอ่ะใหญ่มาก เรามาที่Terminal 1นะคะ เพราะว่าเราจะบินจากเซี่ยงไฮ้เนี่ยไปกวางโจวก่อน China Southern นะคะ อยู่ Row D นะคะ
78อะไรเนี่ย เด็ก
จากเคาน์เตอร์นะคะ เดินมาถึง Security เนี่ยไม่นานนะคะ ไม่ไกลแต่ว่าแถว Security ค่อนข้างยาวค่ะ สนามบินหงเฉียว Terminal 1นะคะ ดูดีมากใหม่มากนะคะ แป๊บเดียวก็เดินเข้ามาถึงโซนของ Duty Free ค่ะ สนามบินดูสะอาดแล้วก็ใหม่ด้วยค่ะ บันไดนั้นก็คือ Security นะคะ แล้วก็ลงมาก็จะเจอโซนของ Duty Free เลย ไอติมร้านนี้ก็โอเคนะคะ ไม่หวานมาก แต่ทำไมเขายิ่งปาดก้อนมันยิ่งเล็กลงอะเรามาถึงหน้า gate ของ China Southern แล้วนะคะ gate ก็ยังคงเดินไกลอยู่ดีนะคะ แต่เราชอบสนามบินนี้มากเลยนะคะ เดินทางเข้าเมืองหรือว่าเดินทางมาสนามบินก็สะดวก จะนั่งดีดี้มาที่สนามบินก็ไม่ได้แพงมากค่ะ สนามบินดูใหม่สะอาด ห้องน้ำเนี่ยสะอาดมากไม่มีกลิ่นเลยค่ะ ห้องน้ำนะคะ เดินไม่ไกลจากหน้า gate เลยค่ะ มีคุณป้าแม่บ้านนะคะ ยืนคอยเฝ้าทำความสะอาดตลอด ทริปนี้นะคะทำให้เรารู้สึกว่าเราชอบเซี่ยงไฮ้มากๆ เขาไม่ได้จีนแบบจีนจ๋าๆมากอะค่ะ เป็นเมืองที่เหมาะสำหรับการต้อนรับนักท่องเที่ยวมากๆเลยค่ะ อาหารอร่อย แต่ข้อเสียก็คือเรื่องของอากาศที่จะมีฝุ่นเยอะ แล้วก็มีคนสูบบุหรี่ค่ะ แต่จากที่เที่ยวมานะคะ คนที่เซี่ยงไฮ้เนี่ยสูบบุหรี่น้อยกว่าเมืองที่เราเคยไปผ่านมา แน่นอนว่าเซี่ยงไฮ้ถือว่าเป็นเมืองที่เรามีแผนที่จะกลับมาอีกแน่นอนค่ะ แล้วก็ได้เวลา boarding time แล้วนะคะ เครื่องจากเซี่ยงไฮ้ไปกวางโจวรอบนี้ได้ลำเล็กนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงสนามบินที่กวางโจวเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ทุกคนจำได้ไหมคะว่าตรงเนี้ยเป็นที่ที่เรามาถึงกวางโจววันแรก เป็นโซนที่จาก international มา domestic ค่ะคำที่เราขึ้นให้นะคะ เป็นคำที่ใช้ในทุกสนามบิน ทุกคนจะต้องจำไว้ให้ดี เพราะว่าการต่อเครื่องคำเหล่านี้จำเป็นมากไม่งั้นเดินหลง ตรงข้ามห้องน้ำนะคะ จะมีตู้ information นี้อยู่ จากที่เซี่ยงไฮ้นะคะใน boarding pass เนี่ยเขาจะไม่ได้เขียนเลข gate ให้ว่าเราจะต้องไปรอหน้า gate ไหน แล้วก็เอา boarding pass ของเราเนี่ยมาสแกนไอ้ตู้นี้ได้เลย เขาก็จะขึ้นให้นะคะว่าที่กวางโจวเนี่ยเราจะต้องไปรอที่หน้า gate ไหนค่ะ ตอนที่ทุกคนลงจากเครื่องนะคะ ให้มองซ้ายมองขวาให้ดี หาป้าย international transfer เท่านั้น ป้าย transfer เฉยๆ ไม่ต้องไปเดินตาม ตอนเราลงจากเครื่องนะคะ ป้าย international transfer เนี่ยจะอยู่ขวามือ แต่กว่าจะเห็นป้ายเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างนานเลยค่ะ เพราะว่ามันมีหลาย transfer มาก แล้วเราก็มาทำ Tax refund กันก่อนนะคะสำหรับใครนะคะที่ซื้อของ 200 หยวนขึ้นไปต่อร้าน สามารถทำ Tax refund ได้นะคะ แต่แนะนำว่าถามพนักงานให้เรียบร้อยก่อน แล้วอย่าลืมไปออกใบขอคืนภาษีที่เคาน์เตอร์ในห้างนั้นๆด้วยค่ะ ชื่อของแอปที่เราใช้ชำระเงินชื่อพาสปอร์ตแล้วก็ชื่อในเอกสารจะต้องตรงกันนะคะ ที่สนามบินที่กวางโจวนะคะ จะต้องเอาของมาโชว์ให้กับศุลกากรก่อน แล้วค่อยไปขอ Tax refund คืนนะคะ หลังจากผ่านตม.เคาน์เตอร์ Tax refund จะอยู่แถวๆนี้นะคะ จะเป็นห้องเล็กๆ เราเดินเลยไปแล้วรอบนึง จะอยู่ติดกับร้านแลกเงิน
4 ชั่วโมงเพราะว่า
อันนี้เป็นเวลาทำการของ Tax refund counter นะคะ
ไม่ถ้ามีวีซ่าน่ะ
เราเลือกรับเงินเป็นเงินสดนะคะ เขาก็จะหักค่าบริการไปนิดหน่อย หลังจากที่ขอ Tax refund แล้วนะคะ เราก็จะเดินไปที่เกตค่ะ ถ้าถามว่าเกตไกลไหม ก็อยู่เกือบสุดทางเดิน
ออกไป
ตอนขึ้นเครื่องมาจากเซี่ยงไฮ้นะคะ เรายังไม่หิว เราก็เลยพกข้าวมากินที่เกตด้วย อยากจะบอกว่ากับข้าวจากเซี่ยงไฮ้มากวางโจวอร่อยมาก ทานข้าวไปชมวิวไปคือฟินสุดๆค่ะ และทุกคนคือติดใจมากจนไม่อยากจะกลับบ้านเลยค่ะ เสียแต่ว่าเราเช็คทรูกระเป๋าไปแล้ว
分别位于客舱的前部、中部和后部，请您辨识离您最近的出口。
The emergency exits of this aircraft are located in the front, the middle, and the rear of the cabin respectively. Please note your nearest exit.
อันนี้ก็เป็นอาหารบนเครื่องขากลับนะคะขาจากกวางโจวมาประเทศไทย เป็นเมนูมันฝรั่งแล้วก็ผักต้มนะคะ มีเนื้อสัตว์ใส่มาให้นิดหน่อย แล้วเจอกันใหม่นะคะไชน่าบ๊ายบาย